สวัสดีครับนะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Camera and Garden นะครับ วันนี้นะก็จะมา แนะนำวิธีการเปลี่ยนนะกระถาง ของเจ้า ฟิโล ก้านส้มนะครับนะฟิโลก้านส้มของเรานะใบเขา ใหญ่นะครับ ต้นเขาเนี่ยเริ่มจะ ใหญ่แล้วรากก็ทะลุกระถางมาแล้วนะครับ นะสังเกตยังไงว่าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนกระถางต้นไม้แล้วนะครับ วิธีการสังเกต ต้นไม้ที่ปลูกในกระถางของเรานะครับ ว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนกระถางหรือยังก็สังเกตง่ายๆครับ ก็คือ 1 คือรากเขาทะลุ กระถางออกมานะครับ 2 ก็คือรากเขาเนี่ยเริ่มปีนขอบ เห็นไหมฮะเริ่มปีนขอบกระถางแล้ว นะ เริ่มปีนเริ่มไต่ออกมาแล้ว แล้วก็ดูตรงก้นเขาเนี่ยเห็นไหมรากเขาเนี่ยจะแน่น ดูรากเขาจะมีเยอะมากแล้ว อันนี้ถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว นะ ข้อดีของการเปลี่ยนกระถางก็คือทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะ เพราะว่ารากเขาเนี่ยจะได้แผ่กว้างออกไปนะทำให้ดูดสารอาหารได้มากขึ้น ก็จะทำให้ มีแร่ธาตุมาเลี้ยงใบ นะให้ใหญ่ขึ้นลำต้นให้ใหญ่ขึ้นนะฮะ นี่อันนี้ สวยงามนะครับ เราจะมา เปลี่ยนกระถาง ฟิโลก้านส้มกันนะครับ วันนี้นะ วัสดุปลูกนะครับก็จะเป็น กาบมะพร้าวสับนะครับ กาบมะพร้าวสับแล้วก็ผสม เพอร์ไลท์นะครับนิดหน่อยนะครับ ผสมเพอร์ไลท์นิดหน่อยเพื่อเพิ่มความโปร่งนะ หรือบางคนอาจจะเป็นมะพร้าวสับล้วนอันนี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพียงแต่ว่า ก็แล้วแต่คนนะครับว่า สูตรใครสูตรมันนะการผสมดินปลูกเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่า ถ้ามีก็ใส่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไรนะครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญแล้วคนส่วนใหญ่มักจะ หลงลืมก็คือตัว Starkle G นะครับ Starkle G คืออะไร คือตัวที่ <clears throat> เดี๋ยวเราจะใส่ไปในดินปลูกนะครับ เพื่อ ป้องกันแมลงนะครับ เพื่อป้องกันแมลง พวกมดแมลงต่างๆนะครับ ที่อยู่ในดินเนี่ย เพราะว่าบางทีเนี่ยเราปลูกต้นไม้ไปนะครับ เราปลูกต้นไม้ไปแล้วเนี่ย ในกระถางเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยว่ามันมีตัวแมลงหรืออะไรเข้าไปทำรัง หรือว่าเข้าไปทำลายต้นไม้เราหรือเปล่านะครับ ก็เอาตัวนี้ผสมเข้าไปนิดหน่อย แต่อย่าผสมตอน ที่อยู่ในนี้นะฮะ ให้เรา ใส่เข้าไปในกระถางสักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็เอาตัวเนี้ยโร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 ยมันจะเป็นสีชมพูนะครับโรยโรยโรยไว้นะแล้วก็ เอาต้นไม้ลงแล้วก็เอาดินเนี่ยกลบนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสารเคมีนะครับ ก็อย่าให้ไปโดนมือเราโดยตรงก็แล้วกันนะอันนี้ไว้สำหรับกำจัดแมลง แต่ก็ไม่มีผลเสียกับต้นไม้นะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะแล้วก็ <coughs> อีกอย่างที่สำคัญก็คือเดี๋ยวจะใส่ลงไปในขั้นตอนการปลูกก็คือตัวปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ตัวเม็ดสีเหลืองๆปุ๋ยละลายช้า อันนี้เดี๋ยวเราจะผสมไปใน ตัวดินปลูกด้วยนะครับนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรามา ย้ายกระถางเจ้าฟิโล นะก้านส้มตัวนี้กันนะนี่นะฮะ ใบยาวมากเลยนะครับนี่ ทรงสวยนะครับ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะ หาซื้อจับจองกันได้นะครับ อันนี้ยังเล็กอยู่นะ เดี๋ยวฟอร์มใหญ่เนี่ยเขาจะสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายกระถางให้ดูนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ถอดกระถางออกมาแล้วนะครับ โอ้โห รากเขาแน่นมากนะครับ ก็เลยทำให้ถอดค่อนข้างที่จะยากนะครับ ค่อยๆต้องใช้ความเบามือนะครับ ค่อยๆดันเขาออกมานะครับ เนี่ยสังเกตว่ารากเขาแน่นๆมากเลยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยเขาก็จะไม่โตนะฮะ ต้นเขาก็จะอยู่ เล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่นะ เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนกระถางของต้นไม้เนี่ยสำคัญนะครับ ต้อง ดูบ่อยๆนะครับ ดูบ่อยๆว่าเอ๊ะเขาใหญ่หรือยัง หรือว่าถึงเวลาหรือยังนะครับ เนี่ยเห็นไหม รากแน่นมากนะ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนกระถางให้เขาเลยนะครับนะ อันนี้ผมใส่สตาร์เกอร์ G ไปแล้วนะครับสตาร์เกอร์ G สีชมพูนะฮะ แล้วก็ โรยตัวปุ๋ยละลายช้าไปด้วยนะออสโมโคสนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาต้นเขาเนี่ยลงนะครับ เอาต้นเขาลงปลูกเลยนะ อึ๊บนะก็จับตั้งเลยครับปุ๊บนะจัด ให้เขาอยู่ตรงกลางนะ จัดทรงให้เขาสวยๆนะครับนะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาตัวดินปลูกที่เราผสมใหม่เนี่ยกลบลงไปอีกทีหนึ่งนะครับนะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การเปลี่ยนกระถางเจ้าฟิโลก้านส้มของเรานะครับ นะอันนี้ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยน ดินปลูกเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วผมแนะนำให้เอา ไม้ก้านลูกโป่งเนี่ยแหละครับก้านลูกโป่งที่เอามานิยมเอามาค้ำต้นไม้กันเนี่ยมาค้ำไว้นะครับ แล้วก็หาเชือกหรืออะไรก็ได้มาล็อกเขาไว้นะฮะล็อกใบไว้ไม่ให้เขาขยับนะครับ เวลาที่เขาโดนลม เวลาที่เราตาก วางเขาไว้เนี่ยบางทีเขาโดนลมโดนอะไรเนี่ยต้นเขาจะอาจจะโยกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาล็อกไว้นะจัดทรงให้มันสวยงามนะ เป็นหนึ่งคือเป็นการจัดทรงให้มันสวยงามสองก็คือป้องกันการ เคลื่อนไหวของต้นเขาเวลาที่เขาโดน ลมพัดนะครับแรงๆเนี่ยต้นเขาอาจจะขยับเคลื่อนไหวได้ อันนี้เราก็จะ ล็อกเขาไว้ไม่ให้ขยับนะครับนะอันนี้ก็ สวยงามนะครับนะ เดี๋ยวรอเลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาฟอร์มใหญ่แล้วก็จะสวยนะครับก็จะสวยขึ้น นะก็จะมีอัปเดตมาให้เรื่อยๆนะครับว่า เขา พัฒนาการไปถึงไหนแล้วนะครับนะอันนี้เดี๋ยว ก็จะทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ สำหรับเจ้าฟิโลก้านส้มก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นไม้ใบที่สวยงามนะครับน่าสนใจมากๆลักษณะเด่นของเขาก็คือเห็นไหมฮะตามชื่อเลยคือก้านเขาเนี่ยจะเป็นสีส้ม นะครับ เลี้ยงใน แดดรำไรนะครับตัวนี้นะครับให้เขาถูกแดดได้บ้างนะครับเพราะว่าถ้าเขาถูกแดดเนี่ยก้านเขาก็จะเป็นสีส้มสวยงามนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในร่มเนี่ยสีของก้านเขาเนี่ยอาจจะ จางๆหน่อยนะครับอาจจะไม่ส้มจัดนะครับ ให้เขาโดนแดดแต่ว่าก็อย่าโดนแดดมากนะครับเดี๋ยวใบเขาจะไหม้นะ ก็สักแดดเช้าได้อยู่นะครับหรือว่าจะให้อยู่ใต้สแลน บังแสงนะก็ได้นะครับนะ อันนี้ก็เป็น ยอดของเขาที่จะเป็นใบใหม่ออกมานะครับนี่ตรงกลางแบบนี้นะครับ นะสวยงามมากๆนะครับก็ ลองหามาปลูกเลี้ยงกันดูนะครับ นะ ถ้าฟอร์มใหญ่ใบเขานี่จะยาวมากนะครับก็ยาวแบบโหเป็นเมตรเลยนะ ยาวเขาแบบเนี่ยทรงเขาจะเป็นใบยาวๆแล้วก็เป็นทรงพุ่มที่สวยงามมากนะครับ นะลองถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองหาข้อมูล ทางอินเทอร์เน็ตทางช่อง YouTube ดูนะครับว่าฟิโลก้านส้มเนี่ยเป็นยังไงนะ ตอนโตนะเดี๋ยวผมจะแนบรูป ตอนที่เขาโตให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะในช่วงท้ายคลิปนะ นี่อันนี้ใบเขาเสียหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับนะเลี้ยงเขาไว้อันนี้มันเป็นใบที่ เสียหายจากการ โดนกระแทกโดนลมแล้วก็มีการหักงอนะครับอันนี้น่าเสียดายนะใบค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยแต่ไม่เป็นไรนะครับต้นไม้ก็คือต้นไม้เนาะมันก็ต้องมีแบบนี้บ้างก็รอใบใหม่กันแล้วกันนะหวังว่าใบใหม่คงจะสวยงามนะครับนะ โอเคอันนี้ก็เป็น เทคนิคนะครับการเปลี่ยนกระถางของต้นไม้นะเทคนิคนี้ไม่ใช่แต่ใช้กับฟิโลนะครับต้นไม้ชนิดอื่นก็ใช้ได้นะครับสังเกตดูดีๆถ้ารากของต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันปีนขึ้นกระถางแล้วเนี่ยนะก็สามารถที่จะ เปลี่ยนได้เลยนะครับต้นไม้แต่ละชนิด ก็เหมาะกับดินแต่ละชนิดที่ไม่เหมือนกันนะครับต้องสังเกตดูว่า ต้นไม้ของเราเนี่ยเราเลี้ยงมาเนี่ยเขาต้องการจะอยู่กับดินแบบไหนอันนี้ต้องดูนะครับต้องดูถ้าเป็นพวกฟิโลไม้ใบเนี่ยเขาต้องการจะเป็นพวกดินโปร่งนะครับดินโปร่งก็เช่นพวก อะไรอะกาบมะพร้าวสับนะครับกาบมะพร้าวสับนี่สำคัญมากนะครับ ผสม เข้ากับดินปลูกหรือว่าจะใช้ล้วนๆก็ได้นะอันเนี้ยควรจะมีติดบ้านนะครับกาบมะพร้าวสับสตาร์เกอร์จีแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคส3อย่างเนี่ยควรจะมีนะครับถ้าเราต้องการที่จะขยายต้นไม้หรือว่าจะเปลี่ยนกระถางเนี่ย3อย่างเนี่ยควรจะมีนะ อันนี้เป็น เทคนิคที่ ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ชอบต้นไม้รักต้นไม้เนี่ยก็ควรจะ เปลี่ยนกระถางวิธีสังเกตนะครับว่าจะเปลี่ยนตอนไหนยังไงนะฮะ ก็ ลองดูนะลองฝึกลองทำดูนะครับแล้วก็การเปลี่ยนกระถางไม่แนะนำให้เปลี่ยนแบบ ใหญ่ไปเลยนะครับอย่างเช่นกระถาง5นิ้วจะไปเป็น10นิ้ว15นิ้วอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันใหญ่ไปนะครับเมื่อใหญ่ไปเนี่ยเวลาเรารดน้ำเนี่ยความชื้นเนี่ยมันจะไปขังในวัสดุปลูกเราเยอะทำให้เกิดอาการเน่าได้นะครับ รากเน่าหัวเน่าอะไรเงี้ยอันนี้ต้องระวังนะครับการเปลี่ยนกระถางเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนขยับ นะทีละ 2-3 นิ้วนะครับ ค่อยๆขยับขยายให้เขาค่อยๆใหญ่ขึ้นพอรากเต็มแล้วก็เปลี่ยนรากเต็มแล้วก็เปลี่ยนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็จะเป็นการช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญงอกงามนะมี ทรงพุ่มที่สวยงามนะครับใบใหญ่ขึ้นต้นใหญ่ขึ้นนะครับนะบางคนไม่เคยเปลี่ยนเลยซื้อต้นไม้มาเอ๊ะทำไมต้นไม้เราไม่ใหญ่เหมือนคนอื่นเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะครับนะมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมต้นไม้เราเนี่ยถึงไม่สวยงามเหมือนคนอื่นเขานะครับเมื่อถึงเวลาเปลี่ยนกระถางก็ควรจะเปลี่ยนนะ อันนี้ก็ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ2อย่างเลยก็คือ ถ้าเป็นต้นไม้ก็คือฟิโลก้านส้ม นะอย่างที่2ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนกระถางนะครับการสังเกตว่าเอ๊ะเวลาไหนควรจะเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ถ้ามีประโยชน์นะครับถ้ามีประโยชน์มี เพื่อนๆได้รับประโยชน์จากคลิปเนี้ยนะฮะดูแล้ว มันดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแชร์ให้เพื่อนๆได้นะครับแชร์ให้เพื่อนแชร์ให้คนรู้จักนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวผมก็จะอัพคลิป แบบเนี้ยเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคหรือว่า แนะนำต้นไม้ต่างๆนะครับก็จะเอามาแชร์เอามา ให้ความรู้นะหรือว่าถ้าผมพูดตรงไหนผิดไปหรืออะไรที่ไม่ดีนะก็สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์นะไม่ว่าจะเป็นการสอบถามหรือว่าจะติจะชมก็ได้นะครับยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะวิดีโออาจชัดบ้างไม่ชัดบ้างโฟกัสบ้างอะไรบ้างอย่างนี้อันนี้ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าทำงานคนเดียวนะครับทำงานมือเดียวค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ ก็ สวัสดีครับ